เรื่องแรกเนี่ยเราพูดเรื่องดีไซน์ก่อนแล้วกันนะครับผมตัว S23 Ultra ตัวนี้เนี่ยภายนอกถือว่าไม่ได้มีความแตกต่างจากตัว S22 Ultra สักเท่าไหร่เลยก็ว่าได้นะครับจะแตกต่างกันหลักๆก็ที่ตัว Edge ของหน้าจอนะครับผมจะทำให้มีการแฟลตขึ้นมากกว่ารุ่นเก่าเล็กน้อยนะครับผมส่งผลให้มันมีพื้นที่ที่สามารถใช้ S Pen ได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณ 1%นะครับหลายๆท่านที่ใช้ S Pen เขียนไปเขียนมานะครับผมแล้วลงไปตรงขอบอย่างเงี้ยนะครับผมมันก็จะไม่ตกพรวดไปเหมือนรุ่นเก่าแล้วนะครับผมส่วนเรื่อง build quality อื่นๆนะครับผมก็ค่อนข้างทำมาน่าสนใจมากๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะ Gorilla Glass Victus 2 นั่นเองนะครับตัว Gorilla Glass Victus 2 ตัวนี้นะครับผมเป็นกระจกที่แข็งแรงที่สุดในสมาร์ทโฟนตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับผมในโลกตอนนี้นะครับจริงๆแล้วตัวเก่าอย่าง Gorilla Glass Victus Plus นะครับผมที่ใช้ใน S23 Ultra นะครับผมก็ค่อนข้างจะทนทานมากๆอยู่แล้วนะครับผมตกไป 2-3 ทีเนี่ยก็ยังรู้สึกแบบไม่ได้แตกกระจุยอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยมีการอัปเกรดมานะครับผมในเรื่องความแข็งแรงต่างๆนะครับผมเคยดูคลิป benchmark เขาแล้วนะครับผมตกลงมาเนี่ยไม่เป็นไรเลยดูแข็งแรงดีนะครับมันจะแข็งแรงขนาดนั้นจริงไหมนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาทุบไปดูนะครับ เรื่องต่อมาที่ผมคิดว่าเขาทำได้ค่อนข้างจะดีเลยก็คือเรื่องหน้าจอนะครับผมคือในแง่ของความสว่างเนี่ยนะครับผมตอนแรกเนี่ย Samsung บอกว่าเอ้ยไอจอฉันเนี่ยต้องมีความสว่างมากๆนะครับผม peak brightness ต้องกระจุยกระจายอะไรประมาณนี้นะครับผมมาตบทุกรุ่นในโลกให้ได้ประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าปีนี้เนี่ยมาแปลกนิดนึงนะครับผมสเปคของมันเนี่ยดูมีความสว่างเท่ารุ่นเก่าเลยนะครับผมไม่ได้มีความสว่างมากที่สุดในตลาดแล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดในเชิง practical แล้วนะครับผมก็คือการใช้งานจริงๆนะครับผมในเรื่องความสว่างเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าคุณเปิดความสว่างมากขนาดนั้นนะครับผมแล้วคุณไปใช้งานกลางแดดนะครับผมไปใช้งานกลางแจ้งนะครับยิ่งช่วงนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างจะร้อนแล้วใช่ไหมครับผมในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างจะยากนะครับผมแล้วก็ไม่ได้สว่างนานขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้สว่างแบบโอ้โห peak brightness ที่เขา advertise ไว้นานขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะตัวอย่าง 14 Pro Max ที่ผมใช้นะครับผมเขาเคลมว่ามัน 2,000 nit นู่นนี่นั่นนะครับผมพอใช้จริงแล้วเนี่ยพอเปิด 2,000 nit ออกไปนอกบ้านนะครับผมโดนแดดเล็กๆน้อยๆแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีนะครับผมหน้าจอ dim อะไรเงี้ยนะครับส่วนตัวผมมองว่าการตัดสินใจเรื่องที่เขาไม่ advertise ว่าความสว่าง peak brightness มันสูงขนาดนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับผมเน้นในการใช้งานจริงมากกว่านะครับเรื่องนึงที่ผมมองว่าเขาตัดสินใจได้ดีก็คือเรื่องเทคโนโลยีใส่เข้ามาในหน้าจอมากกว่านะครับผมก็คือเทคโนโลยี LTPO 3 นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีการกินไฟน้อยกว่ารุ่นก่อนนะครับผมแล้วก็ความสว่างเท่าเดิมนะครับส่วนตัวแล้วผมมองว่านะครับมันน่าจะช่วยเรื่องการเปิด always on display มากกว่านะครับผมอย่างในรุ่นเก่าอย่าง S22 Ultra ตัวนั้นนะครับผมมันมีปัญหาที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเปิด always on display ไว้นะครับมันจะมีอาการแบตค่อนข้างจะไหลเหมือนกันนะครับผมถึงแม้ว่าหน้าจอมันจะเป็นดำๆเลยก็เหอะนะครับผมมันยังกินแบตมากกว่าตัว iPhone 14 Pro Max นะครับที่แบบว่า wallpaper กระจุยกระจายเลยอย่างเงี้ยนะครับผมก็รุ่นนี้เนี่ยก็มีการกินแบตน้อยลงนะครับเพราะว่าเปลี่ยนตัวเทคโนโลยีเป็น LTPO 3 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ามันจะเหมือนกับที่เขา advertise ไว้ไหมนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเลยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปนั้นนะครับรวมถึงคลิปที่ผมจะแจกตัว accessory ต่างๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเคสตัวฟิล์มนะครับผมของตัว Galaxy S23 Ultra นะครับผมแล้วก็รุ่นอื่นๆด้วยนะครับผมรู้สึกว่ามันจะมาประมาณวันที่ 20 กว่าๆนะครับผมหลังจากที่ทุกท่านอาจจะได้เครื่องแล้วนะครับผมหรืออาจจะแบบอีกนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็จะได้มี accessory ใช้กันนั่นเองนะครับเรามาพูดเรื่องชิปเซ็ตของเขานิดนึงแล้วกันนะครับผม Samsung ปีนี้นะครับผมเลือกใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดในโลกตอนนี้แล้วก็ว่าได้นะครับผมผมมองว่าเขาตัดสินใจได้ดีอย่างหนึ่งนะครับเรื่องที่เขาเอาตัว Exynos ออกไปแล้วนะครับผมก็ จะได้ไม่มีปัญหาอีกแล้วนะครับผมในเรื่องของความร้อนในเรื่องของแบตไหลต่างๆนานานะครับใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 2 ตัวเดียวทั่วโลกนะครับอย่างไรก็ดีนะครับผมตัว Snapdragon 8 Gen 2 ตัวนี้นะครับผมทำมาได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นความแรงของ clock speed เอยนะครับผมหรือการประหยัดพลังงานเองก็ตามนะครับต้องพูดตามตรงว่าตัว Snapdragon 8 Gen 2เนี่ยมีการอัปเกรดมาจาก 8 Gen 1 ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมกันดูนะครับยิ่งช่วงนี้นะ ROV 120 fps แล้วใช่ไหมครับผมก็จะไม่รู้ว่ามันอาการเป็นยังไงบ้างนะครับผมมัน drop frame ขนาดไหนนะครับที่สำคัญก็คือว่าถ้าที่ผมทราบมานะครับก็คือว่าทาง Samsung เนี่ยมีการ optimize นะครับผมตัว Snapdragon 8 Gen 2 ตัวนี้ให้สามารถวิ่งขึ้นได้เร็วกว่าปกตินะครับผมกับตัว Snapdragon 8 Gen 2 ในตลาดนะครับผม Exclusive กับ Samsung โดยเฉพาะนะครับ clock speed มันเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเหมือนกันนะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาโฆษณาเกินจริงไปขนาดไหนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามารอดูในคลิปหน้านะครับการอัปเกรดแบบนี้เนี่ยมีการพ่วง benefit หลักๆมา 2 อย่างด้วยกันนะครับผมเรื่องแรกเลยก็คือเรื่อง storage นะครับมันจะมีการอัปเกรดมาให้มีความเร็วที่เรียกได้ว่าเร็วมากๆเลยนะครับน่าจะเร็วที่สุดในโลกตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับเป็น UFS 4.0 นะครับผมมันส่งผลต่อการ launch application ต่างๆนะครับผมมันจะเปิดได้เร็วกว่ารุ่นเก่านะครับผมถึงแม้ว่ามันจะตัวเลขในทางเชิงตัวเลขเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมมันอาจจะไม่ได้ห่างกับรุ่นเก่าขนาดนั้นนะครับผมเช่นรุ่น S22 Ultra อาจจะเปิด TikTok มาใช้เวลาประมาณ 1 วินะครับรุ่นใหม่อาจจะใช้เวลาประมาณ 80 millisec อะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราพูดถึงสเกลแล้วเนี่ยนั่นคือประมาณ 20%เลยนะครับผมก็ตัว storage เนี่ยมีความเกี่ยวข้องมากๆนะครับผมในการ launch โปรแกรมต่างๆนะครับแต่ผมมองว่าเรื่องนั้นเนี่ยอาจจะไม่สาระสำคัญอะไรเท่าไหร่นะครับผมเรื่องที่น่าสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการถ่ายรูปนะครับผมหรือว่าการเกี่ยวกับ shutter lag นะครับผมที่เกิดขึ้นใน Samsung แบบทุก device เลยนะครับผม S21 Ultra S22 Ultra เป็นหมดนะครับผมคือกดแล้วเนี่ยกดตอนถ่ายภาพแล้วเนี่ยมันจะมีอาการ delay สักพักหนึ่งนะครับผมกลายเป็นว่า moment ที่คุณถ่ายภาพภาพนั้นเนี่ยมันจะได้ภาพที่แบบเหมือนกับเป็นคนละเฟรมกันเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมมันมีการ delay อยู่เล็กน้อยนะครับผมการที่มี storage เร็วขึ้นแบบนี้เนี่ยมันทำให้ลดการ lag ตรงนี้ได้นะครับส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือความที่ชิปเซ็ตมันแรงขึ้นขนาดนี้เนี่ยมันส่งผลให้การ process ภาพต่างๆเนี่ยทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับผม motion blur น้อยลงถ่ายภาพคมขึ้นนะครับผมถึงแม้นะครับว่าฮาร์ดแวร์ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมของตัวกล้องเนี่ยจะยกเครื่องมาจาก S22 Ultra เลยนะครับผมแต่ว่ามีการเปลี่ยนชิปเซ็ตข้างในใหม่นะครับมันส่งผลให้มัน process รูปได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปออกมามีคุณภาพมากขึ้นนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมาคุยเรื่องกล้องกันแล้วกันนะครับผมผมขอแตะเรื่องตัวแบตเตอรี่นิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับตัว S23 Ultra นะครับผมตัวนี้ใช้แบต capacity เดิมเท่าเดิมนะครับผมก็คือ 5,000 มิลลิแอมป์อนะครับอย่างไรก็ดีผมมองว่านะครับผมถ้าเกิดว่าเขาเอาตัว S Pen ออกเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มใส่เพิ่มไปอีกนิดนึงนะครับผมอาจจะเป็น 5,100 5,200 มิลลิแอมป์อนะครับผมแต่ว่า <laughs> ผมมองว่าการเอา S Pen ออกเนี่ยมันอาจจะทำให้ตัว S23 Ultra เนี่ยมีความพิเศษน้อยลงมากเลยนะครับผมเพราะว่าความพิเศษของ S23 Ultra จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ว่ามันใช้แค่นิ้วแตะได้อย่างเดียวนะครับผมมันยังมี stylus ด้วยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่าการใส่ 5,000 มิลลิแอมป์เท่าเดิมเข้าไปเนี่ยผมมองว่าโอเคแล้วนะครับผมแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผม concern ก็คือเรื่องการชาร์จของเขานะครับผมถึงแม้นะครับว่าตัว S23 Ultra ตัวนี้เนี่ยจะรองรับทั้งการชาร์จแบบ 25 วัตต์แล้วก็ 45 วัตต์นะครับผมแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มอัปเกรดเงินไปซื้อตัว 45 วัตต์แล้วเนี่ยมันจะชาร์จเร็วกว่าตัว 25 วัตต์แบบเห็นได้ชัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าอิงจากรุ่นเก่าอย่าง S22 Ultra นะครับผมที่มีสเปคการชาร์จคล้ายๆกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณเทียบ 25 วัตต์กับ 45 วัตต์เนี่ยก็ต่างกันเป็นนาทีหลักเดียวเลยนะครับผมแบตเต็มแบบห่างกันนิดเดียวอะไรพวกนี้นะครับผมมันค่อนข้างจะไม่คุ้มค่าจากการอัปเกรดเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อ45 วัตต์อะไรประมาณนั้นนะครับผมนอกจากว่าคุณจะได้โปรโมชั่นนะครับแล้วคำถามที่สำคัญก็คือว่านะครับผมไอ้เรื่องการชาร์จเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเทียบกับทาง Android ด้วยกันแล้วนะครับผมทาง Samsung ทุก device นะครับผมค่อนข้างจะถือว่าชาร์จได้ช้ามากๆเลยนะครับผมอย่างเช่นตลาดจีนนะครับผมอย่างเช่นตัวที่ผมเคยรีวิวไปตัว Xiaomi 12T Pro ใช่ไหมครับผมอันนั้นที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยโอ้โหอันนั้นชาร์จเป็นแบบครึ่งชั่วโมงเต็มนะครับผม ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเต็มด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่าตัว S22 Ultra นะครับผมหรือแม้แต่ตัว S23 Ultra ที่จะเข้ามาเองก็ตามเนี่ยผมมองว่าเหยียบหลักชั่วโมงแน่นอนนะครับที่สำคัญก็คือว่านะครับผมมือถือจีนส่วนใหญ่เขาให้ที่ชาร์จมาด้วยนะครับผมแต่ว่า S23 Ultra เนี่ยไม่ได้ให้มาด้วยนะครับผมให้มาแต่เครื่องอะไรประมาณนี้นะครับที่ชาร์จคุณต้องไปซื้อเองนะครับผมขออนุญาต tie-in นิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับท่านไหนที่มองหาแว่นใส่ทำงานหรือใส่เล่นเกมหน้าคอมอยู่นะครับผมหรือแม้แต่หน้าจอมือถือเองนะครับผมเป็นสตรีมเมอร์เป็น game caster พวกนี้นะครับแน่นอนนะครับว่าแว่นของ Ophtus เนี่ยจะเป็นทางเลือกแรกๆนะครับถ้าเกิดทุกท่านต้องการดู full review ของแว่น Series Exalted Stainless Steel ตัวใหม่ของทาง Ophtus นะครับผมทั้งซีรีส์เนี่ยผมทิ้งการ์ดไว้ข้างบนนะครับผมทุกท่านไปสามารถไปดูได้เลยนะครับว่าผมพูดหมดเลยนะครับผมมันดียังไงไม่ดียังไงนะครับผมแต่ว่าสรุปสั้นๆก็คือว่านะครับผมมันแข็งแรงจัดๆนะครับผมมันงอได้แบบโอ้โหงอได้แบบน่ากลัวมากๆนะครับผมแล้วก็มีการผลิตค่อนข้างจะแม่นยำด้วยนะครับผมโดยการใช้ laser cut ด้วยเครื่อง CNC นะครับผมทำให้ขอบแว่นเนี่ยมันมีความเรียบเนียนนะครับผมไม่บาดนะครับแล้วก็ความ precise ค่อนข้างจะสูงมากนะครับผมให้ความรู้สึกค่อนข้างจะพรีเมียมนะครับใส่แล้วเหมือนไม่ใส่เลยว่างั้นเถอะนะครับ ผมว่าผิดสโลแกนนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าใส่สบายจริงนะครับผมยอมรับนะครับรวมถึงสามารถตัดแสงสีฟ้าที่เป็นอันตรายต่อสายตาได้นะครับผมทำให้สามารถจ้องหน้าจอได้นานขึ้นนะครับผมตาโดน damage น้อยลงนะครับผมสุขภาพตาเนี่ยก็จะได้อยู่กับท่านเป็นนานๆนะครับหรือว่าถ้าไหนสนใจตัดแว่นเป็นแบบแว่นสายตาก็ได้นะครับผมเอียงสั้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมก็สามารถเลือกเลนส์ได้เต็มที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลนส์ clear เองนะครับผมหรือเลนส์ amber เองก็ตามนะครับสามารถจองคิวตัดแว่นได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับผมอย่าลืมใช้โค้ด KHUIPHAI ด้วยนะครับผมโค้ดคุยไผ่นั่นเองนะครับผมลด on top ทุกสิ่งทุกอย่าง100 บาทด้วยนะครับต่อมาเรามาพูดเรื่องกล้องกันนะครับผมถ้าเกิดทุกท่านดูสเปคอย่างเดียว pure ๆนะครับผมนอกจากกล้องหลักแล้วนะครับผมที่อัพจาก 108 เมกะพิกเซลเป็น 200 เมกะพิกเซลนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ย ultra wide telephoto ต่างๆ นานานะครับผมไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของฮาร์ดแวร์เท่าไหร่เลยนะครับผมหรืออาจจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับผมอาจจะมีตัว ultra wide ที่สามารถแบบถ่ายเป็น macro ได้ใกล้มากกว่าหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมนอกจากนั้นไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับรวมถึงตัวกล้องหน้าเองเนี่ยที่จะมีการ downgrade มาด้วยนะครับผมจาก resolution จาก 40 เมกะพิกเซลนะครับผมใน S22 Ultra ไปเป็น 12 เมกะพิกเซลใน S23 Ultra นะครับถ้าเกิดจะให้พูดตามตรงก็คือว่านะครับผมถึงแม้ว่าฮาร์ดแวร์จะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเกิดขึ้นในชิปเซ็ตนะครับผมอย่างตัว Snapdragon 8 Gen 2 ที่จะอยู่ในตัว S23 Ultra นะครับผมการใช้ AI process ต่างๆนะครับผมมันจะเก่งขึ้นกว่ารุ่นเก่ามากๆนะครับผมส่งผลให้ฮาร์ดแวร์กล้องเดียวกันถ่ายภาพเดียวกันนะครับแต่ว่าใช้ชิปเซ็ตคนละตัวขึ้นมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Dynamic Range เองนะครับผมเรื่องความคมเองนะครับผมการจัดการ noise ต่างๆนะครับผมการกันสั่นเองเนี่ยจะทำได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างในการถ่ายรูปแบบด้วยมือถือเนี่ยมัน rely on processor ซะส่วนใหญ่เลยนะครับสิ่งที่ผมสนใจหลักๆมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันนะครับผมหนึ่งก็คือเรื่องการถ่ายแบบปกตินะครับก็คือ 12 เมกะพิกเซลนะครับโดยการใช้เทคโนโลยี Pixel Binning เหมือนกับตัว 14 Pro Max นะครับด้วยความที่จำนวนพิกเซลมันคือ 12 เมกะพิกเซลนะครับผมแต่ว่าในพิกเซลแต่ละ 12 เมกะพิกเซลนั้นนะครับผมมันจะมีการแยกพิกเซลเล็กๆๆไปอีกนะครับอย่างตัว iPhone 14 Pro Max นะครับผมมันก็จะแยกพิกเซลเป็นช่องละ 4 ช่องเล็กๆใช่ไหมครับผมใน 1 พิกเซลมี 4 ช่องเล็กๆ อีกอันหนึ่งเงี้ยนะครับผมแต่ว่าตัว 23 Ultra ตัวนั้นนะครับผมมันแยกพิกเซลไออัน 12 เมกะพิกเซลอันนั้นอันเล็กๆอันนั้นเนี่ยแยกไปอีก 16 ช่องเล็กนะครับผมคือ ในด้านฮาร์ดแวร์เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าหายห่วงนะครับผมว่าความ ทรงพลังของมันนะครับผมความเมกะพิกเซลของมันเนี่ยเต็มแน่นอนเต็มคาราเบลนะครับผมพูดแบบนี้ดีกว่านะครับสมมติในการถ่ายรูปปกตินะครับผมในที่ indoor นะครับผมในที่แสงน้อยในร้านอาหารอะไรพวกนี้นะครับผมมันจะทำได้ดีกว่ารุ่นก่อนมากนะครับผมเพราะว่าโอ้โหไอ้เมกะพิกเซลเล็กๆที่มันอยู่ในเมกะพิกเซลอีกทีเนี่ยมันเยอะมากๆเลยนะครับผมส่วนตัวกล้องหน้าที่เมกะพิกเซลมันน้อยลงนะครับผมมันก็จะสามารถเก็บแสงได้ดีขึ้นนะครับผมเพราะเมกะพิกเซลมันใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็เน้นให้ AI process ตัว detail ต่างๆเอานะครับผมเพราะการใช้กล้องหน้าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับผมคนส่วนใหญ่ก็จะถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็ถ่ายแบบเป็นกับเพื่อนอะไรพวกนี้นะครับผม 90%ถ่ายแบบนั้นหมดนะครับผมคือการที่กล้องหน้ามันชัดเกินไปมันอะไรเกินไปเนี่ยมันอาจจะไปหนัก CPU นะครับผมแล้วก็ทำให้มันมี motion blur ได้ง่ายนะครับผมมันกลายเป็นว่าภาพเนี่ยออกมาไม่คมนะครับแล้วมันก็ค่อนจะหนักชิปไปด้วยนะครับผมในการ process ต่างๆนะครับผมการ downgrade ออกมาเป็น 12 เมกะพิกเซลเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแย่เสมอไปนะครับผมมันยังทำให้ภาพสว่างมากขึ้นนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็ต้องการให้หน้ามันใสอยู่แล้วใช่ไหมครับผมไม่ได้ต้องการให้หน้ามันหมองๆใช่ไหมครับเรื่องที่ 2 ก็คือว่านะครับผมตัว main camera ของตัว S23 Ultra นะครับผมสามารถถ่ายแบบ 50 เมกะพิกเซลได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะ save storage ไว้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะถ่ายภาพ landscape นะครับผมโดยที่แบบไม่ต้องการจะซูมเข้าไปเห็นคนอันเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับผมก็ 50 เมกะพิกเซลผมมองว่าเหลือๆแล้วเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณถ่าย 200 เมกะพิกเซลมาเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะกิน storage เยอะนะครับผมบางทีเนี่ยถ้าเกิดคุณชอบถ่ายรูปจริงๆนะครับผม 256 กิกอาจจะไม่พออะไรประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่ารูปหนึ่งเนี่ยก็เดี๋ยวผมมาเปิดไฟล์ดูแล้วกันนะครับผมว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะครับเรื่องที่ 3 ก็คือว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็น big fan นะครับผมของการถ่าย landscape อยู่แล้วนะครับผมแบบชอบถ่ายวิวมากๆไปเที่ยวเยอะๆอะไรพวกนี้นะครับผมมองว่า 200 เมกะพิกเซลเนี่ยเป็นสวรรค์แน่นอนนะครับผม ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถถ่าย RAW ได้ด้วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันถ่ายได้แค่ JPEG อย่างเดียวเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะถูๆถ่ายได้แค่นั้นนะครับผมมันอาจจะแบบไม่สามารถเปลี่ยนสีได้เยอะๆนะครับผมมันอาจจะแบบพอ shift สีไป shift สีมาแล้วเนี่ยไฟล์ภาพมันยืดหยุ่นน้อยๆพวกนี้นะครับผมแต่ว่าข้อได้เปรียบของ 200 เมกะพิกเซลจริงๆก็คือเรื่องความคมแบบไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วนะครับผมมันคมมากแน่นอนนะครับผมเคยลองกับมี 12T Pro นะครับผมตัวนั้นโอ้โหคมแบบคมจัดเลยนะครับผมคมแบบคมมากนะครับ คุณจะสามารถเห็น detail ต่างๆ ได้อย่างชัดเจนมากๆ ครบถ้วนสุดๆเลยนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมตกใจก็คือว่านะครับผมถ้าที่ผมลองดูไฟล์มานะครับผมมันมีการ shift ของสีน้อยลงค่อนจะเยอะเหมือนกันนะครับผมปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดในรุ่นเก่านะครับผมอย่าง S22 Ultra นะครับผมคุณถ่ายภาพที่เป็น 12 เมกะพิกเซลกับถ่ายภาพที่เป็น 108 เมกะพิกเซลเนี่ยมันออกมา render ออกมาเป็นคนละสีเลยนะครับผมบางทีติดแดงติดเหลืองอะไรพวกนี้นะครับผมตัว S23 Ultra เนี่ยมีการแก้เรื่องนั้นมาแล้วนะครับผมถึงแม้ว่าจะแก้ไม่ได้ 100%ก็จริงนะครับผมแต่ว่าแก้มาจากรุ่นเก่าอย่างเห็นได้ชัดมากๆนะครับผมจะติดนู่นติดนี่น้อยลงนะครับรวมถึงความที่มันใช้ชิปเซตใหม่อย่าง Snapdragon 8 Gen 2 นะครับผมทำให้มันสามารถ process ภาพได้เร็วกว่ารุ่นก่อนมากเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะถ่าย 200 เมกะพิกเซลสาย 50 เมกะพิกเซลอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็จะสามารถ process ได้เร็วขึ้นอย่างที่ผมว่าไปนั่นเองนะครับผมมันจะตะกุกตะกักน้อยลงนะครับมันอาจจะไม่ instant เหมือนทาง iPhone หรอกนะครับแต่ว่ามันจะตะกุกตะกักน้อยลงนั่นเองนะครับผมเรื่องสุดท้ายนะครับคือการใช้เทคโนโลยี Pixel Binning แบบนี้เนี่ยมันส่งผลให้การถ่ายภาพใน low light นะครับผมสามารถทำได้ดีขึ้นมากด้วยนะครับผมรวมถึง Samsung เนี่ยมีการอัปเกรดเรื่องการถ่าย Night Mode ขึ้นมานะครับผมทำให้มันสามารถเก็บดวงดาวนะครับผมได้ดีขึ้นสำหรับหลายท่านที่ชอบแบบ <laughs> astrophotography นะครับผมชอบส่องดาวอะไรพวกนี้นะครับผมถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้คมขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าก็ ให้เห็นดาวบ้างใน landscape ก็ยังดูสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผมทำให้มันสามารถถ่ายดาวได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องวิดีโอนะครับผมก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่า Samsung ปีนี้ค่อนข้างจะอัปเกรดแบบกระจุยกระจายมากๆนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะจริงจังกับวิดีโอมากขึ้นนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายธรรมดานะครับผมที่เข้าไปในที่แสงน้อยแล้วเนี่ยมี noise น้อยลงนะครับผมรวมถึงยังมีการกันสั่นที่ดีขึ้นด้วยในโหมดธรรมดานะครับผมเทียบกับ S22 Ultra เนี่ยถ้าที่ผมดู footage มาเนี่ยโอ้โหนิ่งต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือเรื่อง portrait video นะครับผมที่ตอนนี้ก็สามารถถ่ายเป็น 4K 30 ได้แล้วนะครับผมอัปเกรดมาจากรุ่นที่แล้วนะครับผมที่ถ่ายได้แค่ Full HD อะไรพวกนี้นะครับผมแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เกี่ยวกับโหมดนี้นะครับผมเพราะรุ่นเก่าอย่าง S22 Ultra นะครับผมนอกจากว่ามันจะถ่ายแล้วไม่คมแล้วนะครับผมหน้าก็ไม่มีความคมเท่าไหร่แล้วนะครับยังมีการ stabilize ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยนะครับผมสั่นกระจุยเลยในโหมด portrait video นะครับผมก็สำหรับหลายท่านนะครับผมที่ต้องการจะแบบเอ้ยชอบ skin tone ของ Samsung นะครับผมแล้วต้องการถ่าย portrait video ด้วยเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นการอัปเกรดที่ก้าวกระโดดมากจากรุ่นที่แล้วนะครับผมส่วนในโหมดนึงที่ Samsung ทำเนี่ยค่อนข้างจะดีมาก่อนนะครับผมแต่ว่าอยู่ที่เดิมมานานแล้วก็คือเรื่อง Super Steady นะครับผมก็มีการอัปเกรดมาเหมือนกันนะครับผมใน S23 Ultra นะครับสามารถถ่ายแบบ Quad HD ได้นะครับผมหรือว่า resolution ประมาณเกือบๆจะ 3K นะครับผมก็ใกล้ๆกับที่ iPhone 14 Pro Max ทำได้อะไรประมาณนั้นนะครับผมไอ้เรื่องความนิ่งความอะไรเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นะครับผมว่า Samsung ก็ทำได้ดีแล้วนะครับพอมันมีการอัปเกรดเข้ามาแบบนี้เนี่ยการประมวลผลภาพมันก็จะทำได้ดีขึ้นนะครับเดี๋ยวลองมาเทียบกับ Action Mode ดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะในตอนนี้เนี่ยในแง่ของวิดีโอของ 14 Pro Max เนี่ยในทุกๆใน category เนี่ยนะครับผมเขาทำได้ดีหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกันสั่นเองการถ่ายหลังละลายอะไรพวกนี้นะครับผมแต่เรื่องนี้ที่ผมมั่นใจว่าเขาน่าจะยังไม่ทำนะครับผมของตัว S23 Ultra เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่อง HDR แน่นอนนะครับผมก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขายังเป็น lab อยู่หรือเปล่านะครับผม <laughs> เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทาง iPhone เนี่ยเขาบ้า HDR มากเลยใช่ไหมครับผมมันสว่างกระจุยเลยพวกนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่า Samsung เนี่ยเขาจะ แก้มาให้มันสามารถถ่ายเป็น HDR แบบ native ได้แล้วหรือยังนะครับผมโดยที่แบบว่าไม่ต้องมานั่งแบบยุ่งยากอะไรพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับผมที่ Samsung ก็ค่อนข้างจะชูมากเลยนะครับเรื่อง 8K นั่นเองนะครับผมในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ทำเป็น 8K 30 ออกมาแล้วนะครับผมที่เป็น 8K 30 แบบไม่ค่อย crop เหมือนรุ่นก่อนด้วยนะครับผมคือรุ่นก่อนเนี่ย 8K ถ่ายได้จริงนะครับผมแต่ว่าใช้งานจริงไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับผม ผมเดาได้ว่านะครับผมใน S23 Ultra นะครับผมมันก็จะมีอาการเดิมนะครับก็คือว่ามันอาจจะกว้างขึ้นจริงถ่ายได้ 30 เฟรมจริงนะครับผมแต่ว่าเรื่องการ stabilization ต่างๆนะครับผมแล้วก็การความ smooth ระหว่างเฟรมเนี่ยอาจจะมีการมีปัญหาบ้างอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะว่าไอ้ 8K เนี่ย คนใช้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วนะครับคนทำก็ทำไปโชว์อย่างเดียวอะไรพวกนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันใช้ได้งานได้จริงขนาดไหนนะครับผม